สวัสดีครับอยู่กับ Ter Mccree Ter นะครับ วันนี้จะมาเล่นเฮล่ากันครับ เล่นครั้งแรกจริงๆ ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยหยิบมาเล่น แต่ เวนอมมาไง เตอว่าเตอกดข้างบนมานะ
Icarus. Retreat.
แล้วเวนอมก็กด support มานะเตอจำได้ นะครับ ไม่เป็น แจกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปกติไม่ค่อยได้เล่นตัวไล่ฆ่าเท่าไหร่
Carve your soul.
นะครับ เดินไปหนึ่งที ทำไมเจ็บจังอ่ะ มันวิ่งมาอย่างนี้ เจ็บไปสิครับ โอเค สวย ไม่ได้คิวเฉย มันเดดพูมาไง ไปก่อนครับ มันเจ็บ มันจะตาย เตอร์อะไรจะตาย นะครับ เวนอมจะตายช่วยหน่อย นะ ทำไม มันเจ็บจัง ทำไม มันไม่แรงเหมือนคนอื่นเล่นเขาเล่นกัน
Hero missing.
ไอ้แมนมาครับ มันขยายร่างแล้ว โดนดูดพลังไป เลือดฟูอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นนะทั้ง จะเย็นๆได้พูคนเล่นไม่เป็น
Enemy hero has been
ตายเฉยโดนป้อมยิง
Protect allied turret.
ใจเย็นๆเพื่อน โอเคเวลตีแล้วครับ แล้วก็โดนกระทืบไปหนึ่งที
An enemy hero has been defeated.
ห่วงคลิปครับ เดี๋ยวค่อยกลับบ้าน มาตีแอนแมน ไม่โดนอีก
We need waste.
กลับบ้านกัน เดี๋ยวว่ามาใหม่ ครับ มันมาสองตัวไง เมื่อกี้โปรแกรมอัดมันเป็นอะไรไม่รู้
An ally hero has been
เลเวล6แล้วนะ มีอันเดสแล้ว กดไปครับ มันป้องยิงไว้ โอ้ย เจ็บ ถอยมาก่อน ทำไม ชอบโดนแบล็คแพนเทอร์
Hero has been defeated.
ข่วนอยู่ตลอดแน่
An ally
แล้วมาอสี่คนข้างล่างก็แตกดิ
An ally hero has been defeated.
ทำไมมาออกกัน4 คนนะครับ
An enemy hero has been
เค วันด้าได้แอนแมนไปแต่เต้ก็น่าจะตาย นะครับเหมือนตรงกลางมันจะเอาเสียกัน
Hero has been defeated.
ได้คิวได้ฟูไปหนึ่งทีครับ ต่อไปก็ วอร์แมชชีนเนาะ
An allied hero has been defeated.
นะครับ เหนือแบล็คแพนเทอร์เหรอ มาครับ ตีป้อมกัน
Shut down.
ตีป้อม ตีป้อม ต่อไปเราจะออกเป็นในนี่นะ ธนูฟ้าธนูตีเร็วอะ แล้วเรายิงตะกิ้วไปทางไหนวะเนี่ย ทำไมเราอยู่กลางวงเลยเนี่ย นะครับ มูตตาได้เดดพูล นะครับ เห็นแบล็คแพนเทอร์ตรงนี้ มาแบล็คแพนเทอร์
An ally hero has been defeated.
เตอร์ว่าจะตาย ตายแล้วอ่ะเพิ่งเกิดมานะ
Victory streak.
แล้ว ตีป้อมกันดีกว่า
An enemy turret
โอเคได้ธนูฟ้าเรียบร้อย
Victory streak.
ต่อไป มีเดดพูลกับแบล็คแพนเทอร์อยู่ข้างบน นะครับ มัน ulti เราอีกแล้วอ่ะ ไม่ชอบเลย ตายไหม โอเคตายดูดตายโดนดูดตาย เอาหมอว่าไง เลือดเต็มหมอทำไมน่ะ เกือบตายถ่ายมาก่อน มาครับมีแอนแมนมา ว่าไง โอเค คิดคณิตได้แบล็คแพนเทอร์ไปส่วนเราเรดพูลว่าไง หูเจ็บมองไม่คีนยิง เราขอกลับบ้านก่อนนะ
We need waste no more time here.
ว้ามาครับ เจอเรดพูลอีก เจอ3ตัวเลยว่าไง สตันไป เกลียดสตันมากเลย หมอมันเดินแบบนี้อีกแล้วอ่ะ มูลตาได้2ใบครับ มันเดินแบบนี้อีกแล้วไม่ชอบเลย ต้องตอนตีเสือตีเสียกันก่อน มาครับ แบล็คแพนเทอร์ว่าไง อย่าบอกนะตาย ว่า เคลียร์คลิปบนก่อน
Protect allied
นะครับ โอเค รถถังตัวสุดท้าย ได้ดาร์คโฮมาแล้วครับ ต่อไปไปเกมในกลางก่อน มีแอนแมนอยู่ถ้าเห็น ไหนวะเนี่ย มาครับเรามาเจอแอนแมนว่าไงโอเค ล้างแค้นที่เมื่อกี้ สกอร์ตอนนี้ก็25-21นะครับ อยู่ที่เราก็4 9 4ตาย6 assist 10 assist รัวๆเลย เดดพูลว่าไง ถอยก่อนมันเยอะเมื่อกี้เห็น นะครับ เหมือนเราอยากได้เธอ เราเคลียร์คลิปก่อน โอเคเวล16หมอแบก คราวนี้ไม่รอดแน่หมอ
Hero has been defeated.
จะยอมไม่ลาเหรอ น้องเอา buff ก่อนไม่ไปขอ buff นะเพื่อน โอเคได้ buff มา ตีป้อมกันโอเคครับ War Machine โอเคมันถอยหลังไป เราได้ตัดเลือดแล้วนะ มาครับ เอาเจอเฮอร์กัน มูนสตาร์เอาอยู่โอเคได้ เวนอมได้ ลองเติ้ลนี่ไม่เก่งเลยแจกไป6ตัวแล้วเนี่ย นะครับไม่โดนอีก ไหนวะเนี่ย ตายแล้วเหรอ จะตายรัวๆเลยครับทุกคน มาครับ มาตรงนี้ว่าไงเจอแต่ ว่ามาในดงเลย อ้าวไปไงเป็นไงตามไม่ทันอีก ตายไป ใครกดยอมแพ้แน่เพื่อน โอเคตายครับ triple kill แล้ว ว่าไงหมอ โอเค Quadra kill Quadra kill ครับ เหมือนจะตาย รู้สึกว่าจะตาย ตาย เคลียร์ creep ก่อน ไปช่วยกับเพื่อนดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอา creep ก่อน ของเราเต็มแล้วครับ แอนแมนตัวโจทย์ ขอ buff อีกนะเพื่อน อ๋อแล้วทำไมมูลตามันได้ มาครับหมอว่าไงหมอ หมอวิ่งไปอีก ไม่เป็นไร วันนี้ก็ได้หมอไปเคนได้ไหม แอนแมนตัวโจทย์อีกแล้ว พอเจ็บว่าไงแอนแมน ไปไล่ วันด้าเหรอ ไล่แบบนี้ก็ตายสิครับ มันเดดพูลด้วยเหรอ จะเอาไหมเดดพูล สตาร์ทอีกแล้วอะไรเนี่ย จบก่อนครับไม่งั้น Ter ตาย สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ มาดูคะแนนกันก่อน นะ มาดูคะแนนกันก่อน MVP ก็เป็น MVP เป็นมูลตนานะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ